มาเรียนที่จีนฟรี แถมได้ค่ากิน ค่าที่พัก ค่าเทอมอีก หันแน่ รู้นะว่าอยากสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของแนนอีกครั้งนะคะ ในวันนี้แนนก็มี episode ใหม่ของช่องนั่นคือ episode เกี่ยวกับการขอทุนจีนนั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการขอทุนไปเรียนต่อประเทศจีน แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามีช่องทางไหนบ้าง สมัครยังไง เตรียมตัวยังไง ห้ามพลาด episode นี้เลยนะคะ รับรองค่ะว่าถ้าเพื่อนๆติดตาม episode นี้ตั้งแต่ episode แรกจนจบนะคะ เพื่อนจะเข้าใจแน่นอนค่ะว่าเราจะไปเรียนจีนเนี่ยจะไปได้ทางไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องเตรียมตัวยังไง แล้วสมัครยังไง รับรองค่ะ เข้าใจแน่นอนค่ะ ซึ่ง episode นี้แนนจะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับการเตรียมตัวตั้งแต่ขอทุน แล้วก็หลังจากได้ทุนแล้ว จะต้องเตรียมตัวยังไง ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้แนนก็เห็นว่าทุนของประเทศจีนใกล้เปิดแล้ว ทุนของประเทศจีนเนี่ยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงกลางปีหน้า แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละมอด้วย ซึ่งแต่ละมอเนี่ยจะมีวันที่เปิดรับสมัครแล้วก็ปิดรับสมัครไม่เท่ากัน ไปดูให้ดีนะคะ ว่าแต่ละมอเนี่ยเปิดตอนไหนปิดตอนไหนเนาะ จะได้ไม่พลาดทุนของมอที่ตัวเองอยากไปนะคะ ทุนของประเทศจีนเนี่ยนะคะ มีหลายทุนมากๆ อย่างเช่น ทุนยอดฮิตอย่างทุนรัฐบาลจีน ทุนขงจื้อ ทุน AUN ทุนมณฑล ทุนเส้นทางสายไหม ทุนมหาลัย มาดูแต่ละทุนดีกว่าเนาะว่าแต่ละทุนเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะว่าทุนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศจีนนั้นมีทุนอะไรบ้าง ซึ่งใน episode เนี่ยส่วนมากแนนจะทำรายละเอียดเกี่ยวกับทุนรัฐบาลจีนมากกว่านะคะ เพราะว่าแนนได้ทุนนี้แนนก็จะมีความรู้เกี่ยวกับทุนรัฐบาลจีนมากกว่า ก่อนที่เราจะทำการสมัครขอทุนเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยอยากไปเรียนที่มไหน คณะไหน เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะมีคณะในดวงใจแล้วมีมอในดวงใจแล้ว ถ้าสมมุติว่าใครที่ยังไม่มีคณะในดวงใจ หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเลือกคณะอะไร ไม่รู้ว่าจะเลือกมอไหนแนนก็มีวิธีการเลือกมหาลัยมาให้นะคะ วิธีแรกก็คือเลือกจากคณะที่เราจะไปเรียน แล้วก็ไปดูว่ามหาลัยไหนมีชื่อเสียงเกี่ยวกับคณะที่เราเรียน หรือวิธีที่2นะคะ เลือกจากอากาศที่ชอบอย่างเช่น ถ้าใครชอบอากาศหนาวก็ไปเมืองหนาว ถ้าใครชอบอากาศร้อนก็ไปเมืองร้อน หรือว่าจะเลือกจากเมืองที่ชอบเลยก็ได้ว่าเมืองไหนที่เราอยากไปแล้วเราก็ไปดูว่าในเมืองนั้นน่ะมีมหาลัยไหนบ้าง มีคณะที่เราอยากเรียนประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกมหาลัยของแนนแบบคร่าวๆนะคะมาถึงวิธีการสมัครกันบ้างนะคะ จะสมัครในเว็บเดียวกับเว็บที่เราไปดูรายละเอียดของมอ ซึ่งก็คือเว็บนี้ อีเมลที่ใช้สมัครแนนใช้ของ Yahoo ที่จริงก็ใช้ของอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแนนนะคะ ที่จีนอาจจะใช้ Google ไม่ได้ ถ้าจะใช้ Google ต้องเชื่อมต่อผ่าน VPN ถ้าใช้เมล Gmail แนนกลัวว่าจะไม่ถึงมหาลัยแนนก็เลยมาใช้เมลของ Yahoo แทน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP แรกของการขอทุนไปเรียนต่อที่ประเทศจีน แนนจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ ว่าที่แนนพูดไปมีอะไรบ้าง อันแรกนะคะ ก็ได้พูดเกี่ยวกับช่องทางการขอทุนไปเรียนต่อที่ประเทศจีน มีอะไรบ้างก็มีทุนรัฐบาลจีน ทุนขงจื้อ ทุน AUN ทุนเส้นทางสายไหม ทุนมณฑลทุนมหาลัย ข้อ2นะคะก็คือการเลือกมหาลัย การเลือกมหาลัยเนี่ยถ้ามีคณะในดวงใจแล้ว ถ้ามีมหาลัยในดวงใจแล้วเพื่อนๆก็เลือกเลย แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะแนนก็แนะนำว่าให้เลือกจากเมืองที่ชอบ หรือว่าสภาพอากาศที่ชอบ อันที่3นะคะได้พูดถึงเกี่ยวกับการสมัครขอทุนที่ประเทศจีนนะคะ ซึ่งแนนจะมาลงลึกเกี่ยวกับการสมัครขอทุนรัฐบาลจีน เพราะว่าแนนได้ทุนนี้ สุดท้ายก่อนจบคลิปนะคะแนนอยากจะบอกเพื่อนๆว่าสำหรับเพื่อนๆที่กลัวไม่ได้ทุนขอทุนไปแล้วไม่ได้แน่เลย แล้วก็ท้อใจไปเลิกขอทุนไปแนนอยากให้เพื่อนๆนะเปิดใจแล้วขอทุนไปเลยค่ะ แล้วเราจะไม่มีทางเสียใจที่หลังแน่นอน สู้ค่ะทุกคนสำเร็จแน่นอน ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องแนนด้วยนะคะ